ลุยนะ ลุยนะ
แหน่อันนี้ค่ะบ่ปานใด
ครับกัน สวยๆเลยครับนี่
เตรียมอาวุธอีกแล้วปะ
เฮ็ดสอย สอยเซมซี่
สวยอย่างเดียว
เอาเลย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานกสิพาขึ้นภูสูงอีกแล้วค่ะ มาตามหาเห็ดบดเห็ดลมเนอจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิมานบ่ ไปค่ะ กลุ่มแรกแหกมานค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้ดอกหน่อยเก็บบ่ได้เนาะนาง
จ้า
นี่เฮาก็มานำเอาคือเก่าครับ
ใส่ได้เลยค่ะมื้อนี้
มื้อนี้เขาท่าเลยครับนี่
สิเหลือหน่อยเหลือหลายกะตามลุ้นตามชมน้ำกันเนาะค่ะ อุ้ยสวยแห่งค่ะ นั่งก็มียืนก็มี โอ้ย
เอาท่าได้นาง
อยากกระด้างเอาเลยเด้อ
ดอกงามอยู่เนาะ
ขาอ้วนแฮง ถึงมานะ
โดดเอา
พยายาม สุด <laughs> ไปบ่ได้จ้า
หาไม้สัวเนาะ
จ้า เย็บ
มวนเพิ่งเดือเมื่อวานเนาะ
จ้า ใหญ่เร็วเนาะ
ใหญ่เร็วเนาะ ลุยนะ
เก็บมวนแฮะ
คอนง่ายเนาะคอนนี้เนาะ
เอาไง
ขามมาพี่เด้อ
บ่ขามได้บ่
บ่ขามบ่ ได้เลย เฮ้ย
เก็บง่ายเก็บ
ขาสำนึกโปมือนี่
<laughs> คันไว้เพราะสองคืนนี่ได้มาเก็บเห็ดกระด้างเลยนะ <laughs> ขนาดคืนเดียวเนาะ จากเป็นตุ่ม
ไปนะ
จ้า
ผมยังเหลือหลายขอนอยู่ เลยนะ
แหน่อันนี้ค่ะบ่ปานใด
ดอกดำดีเนาะ
จ้ะ โตจ้า
มีต้นนี่เนาะเสียดายเลย แถวเลย
ทำไต่อยู่
ไต่คอน ดอกขาวเนาะคอนนี่
จ้ะ
สวยๆเลย ม่วนจงได้เก็บหลายกว่าเก็บเมื่อวานเนาะ
จ้ะ
เมื่อวานเก็บบ่ได้เลย
พี่ โอ้ยเพิ่นคือมาออกอยู่นี่
ออกในหูเลยวะ
ออกในหู ออกงามนะ
ไปละ บ่เห็น
เห็นปะ
เออไปเลย อืมจวดเลยเนาะ
สวยๆเลยจ้า
ส่งดอกคำพอดีเนาะ
อันนี้เด้แกงแซ่บ
นะ
จ้า
กัน สวยๆเลยครับนี่
ตั้งจะโกจะเกเลย
ขอนที่มันบินอยู่เนาะนะ
จ้า เก็บเล็กผสมหน่อยจ้า
ขอนง่ายเนาะขอนนี่เนาะ
จ้า
น้องขอนก็โอ้จนหัวสั่น
หัวจะสั่นงอกๆไม่สั่นดึงดอก
เบิดครับไปครับหลุดนี้ครับ ลุยนั่งลุยลุย ขาเนาะ
ขาเป็นขา
ออกท่ายากขนาดครับ
ออกท่ายากขนาด มีบ่
เทิงเฮ็ดจังได๋ภาษานี่ หึ ได้บ่
ไม่ได้ก็ต้องได้
อู้ ขาใหญ่กว่าดอกเนาะ
ขาใหญ่กว่าดอก อืม
โอ้ บางคันสิขึ้นไปเก็บ
นี่ ต้นลงก่อน สวยแฮะ อืม
โอ้ต้นปลาย บ่ได้ดอก โอ้ขาหนัง
มันส่วนขาเนาะ
ส่วนขาเห็น คอนนี่เป็นหนาอยู่แล้วคอน สมบูรณ์แห่งคอนนี่
โอ้
ไป
จ้ะ
เอาซ้ำเอาได้ โอ้ขางคุณก็มีนะนั่นเลย
แม่น
นั่นเลยเอาเลย
พี่พี่
ไปบ่ได้
พี่ลงมาพี่ อีกแกงหนึ่ง
ดอกนาดีฮะ
ดอกสุดยอด
อู้
ขาเป็นขา
จุ่มไปนะ
เอาเทียมเนื้อ เข้าไปได้
เหลือสองดอกอยู่ได้
นี่บ่ เฮ้ยนั่นก็ ออกทางไหนเนาะ
ได้บ่ดอกนะดอกใหญ่นะ โอ้ย แห้งงามคักตัวนี้ เอาส่งได้แล้วนะ โอ้ย โอ้สูงแฮง
หาวิธีเอาก่อน
ดอกยางงามเลยครับ โอ้ย ขึ้นแล้วนะ
เห็นเอาบ่
เออ
เห็นมันบ่
นี่นี่นี่ง่านี่ขึ้นได้อยู่นี่
นี่นี่นี่เนาะ
เออ นั่นละนั่นละ
อืมโอ้โหเด้ง
งามฮะ เดี๋ยว
คืนจ้ะงานนี่
หาเหลี่ยมถ่ายก่อนเด้อ ไปเลยเนาะ
เอาเลย
ดอกแรกไปเลย โอ้
มาเห็ด มือหนึ่งจับเขื่อ มือหนึ่งเก็บเห็ด ออกในปลายพันเนาะ มันก็เลยอยู่สูงเนี่ย
เหลือทั้งปลายครับหาเหลี่ยมก่อนครับ ไปสั่นไปสั่นเลย บ่ถึงซ้ำนั่นเนาะอยู่ปลายเนาะ
จ้าพยายาม <laughs> ความพยายาม ไอ้
มาอีก
ไอ้ ไอ้สุดปัด โอ้ย เบิด <laughs> เก่ง
ดอกค้นๆเลย
คนคนเลย เอาอย่างเดียว โอ้ย เสียงแสบแท้
ดอกนี่ดอนนี่นาครับ
รถมันถือมันอยู่ฝั่งทางนี้ จะเห็นเขาบ่ พอดี
สูงขนาด
ขนาดขึ้นค้อนแล้วได้นี่
เรือบ่หลายเนาะ
เอาถึงอยู่ เพิ่น ท่านออก กกมันน่าเพิ่นออกตั้งแต่ปลาย
เขาไปทายบ่ได้เลยครับ สูงแห่งคอนนี่
เอ้ยบ่ถึงอ่ะ
มาถึงก็บ่เอา สุดปลายครับคอนยืน
ดอกงามถึงเด้อคุณ นะขนาด
ห่างเนาะ
จ้ะ เอาอีกถึง
ถึงบ่เนาะ
<laughs> มา มีบันไดลิงมึงเด้ สุดจ้ะ
คุณครับ
หาใหม่มาแม่นเอาเนาะสิได้ค่ะ สวยมาก
เรือหลายอยู่ครับ ดอกยางงามเลยครับ เดะหาใหม่ครับแม่นเอา เออทางถูกต้อง อืม ใช่ โอ้โห เหนียว
เตรียมอาวุธอีกแล้วปะ
เฮ็ดสอย สอยเซมซี่
ซอยอย่างเดียว โอ้ดอกยางหนาเลย
ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้
สั่นติงดิงอยู่บ่
สั่นจริงๆมือหันหน้าขึ้น
ยืน ยืนอันซอยกะสั่นติงดิง ฮะเลื่อนหน่อยๆกันว่าเอาก็สิได้เด้อจ้ะ เพิ่นดอกงามแฮง
อู้บ่ได้นะ
บ่ได้กะพ่อ
พอเนาะ
จ้า
ซ้ำบ่ได้ โอ้ยางจังเลยครับมื้อนี้ สองมือซ้อน
สองมือซ้อน ปีนเป็นปีน
สรุปผลงานเลยครับ ประมาณสองตาครับ ตา หน่อยกับตาใหญ่
ตาหน่อยโบเว
เต็มตาใหญ่ครับ สุดยอดคือเก่าครับมื้อนี้
มันกว่าเมื่อวานนู้น <laughs> เมื่อวานได้ตาหน่อยจ้ามื้อนี้ได้ตาใหญ่
มัน ขนาดค้อนค้อนเก่าเนาะ
จ้า
ดอกหน่อยเพิ่น
ขนาดค้อนเก่าเพิ่น
ดอกหน่อยเพิ่นหลายแฮงก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาเอาครับ ได้อย่างหลายเลยครับ เต็มตาใหญ่ครับ ก็เบาซิเมื่อยๆแหน่นะครับ <laughs> อย่างเมื่อยเลยครับมื้อนี้ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มารับชมนักล่าถิ่นอีสาน คลิปหน้าก็อาจสิได้หยุดยาวๆครับ พักรักษาตัวก่อนครับ ปวดขาอย่างหนักเลย
<laughs>
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ